ละครชีวิตรัก ลูกคุณหนูตอนที่ 8 ซาลี่ตกใจมาก เมื่อทิชาบอกว่ากำลังจะแต่งงาน ไม่จริงอ่ะ คุณโกหก คุณเพิ่งคบกับเขา คุณจะแต่งงานกับเขาได้ยังไง อะไรคือไม่จริงล่ะคะคุณสาลี่ คุณจะแต่งงานกับคุณสิวัตรได้ยังไง ทำไมจะแต่งกันไม่ได้ล่ะคะ เราสองคนรักกัน ผู้หญิงผู้ชายรักกัน เขาก็อยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวกันทั้งนั้นแหละค่ะ อ๋อ คุณคงไม่เคยมีคนรักเป็นตัวเป็นตนสินะคะ ก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องแต่งงาน จริงไหมคะคุณสาลี่ ก็คุณสองคนเพิ่งจะรู้จักกัน คบกันไม่ถึง2 เดือน จะแต่งงานกันได้ยังไง ตอนแรกก็ยังไม่แต่งงานหรอกค่ะ ยังหวงชีวิตโสดอยู่ บอกพี่สิวัตรเอาไว้ว่าอีกสักปีเราค่อยแต่งงานกัน แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วค่ะ กลัวว่าหมาตัวเมียบางตัวจะฆ่าไปกินก่อนนะคะ นี่คุณว่าฉันเหรอคุณทิชา อุ๊ยตาย อย่าร้อนตัวสิคะคุณสาลี่ ทิชาไม่ได้ว่าคุณสาลี่ ทิชาว่าหมาค่ะ แหม คุณแล้วก็เอาตัวเองไปเทียบกับหมาได้ยังไงล่ะคะคุณสาลี่ นี่คุณทิชา อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณกระทบกระเทียบถึงฉันนะ ถ้าคุณไม่ได้ชอบแย่งแฟนคนอื่นก็ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนนี่คะคุณสาลี่ โถ่ยฝากไว้ก่อนเถอะนะ สาลี่เจ็บใจแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอมาหาเขาหลังจากที่สิวัตรประชุมเสร็จ คุณจะแต่งงานกับคุณทิชาจริงๆนะเหรอคะ คุณสิวัตร ใช่ ผมกับทิชาเราจะแต่งงานกัน เรารักกัน เราก็คบกันมาระยะหนึ่งแล้ว แต่คุณเป็นสามีของสาลี่นะคะ อยู่ๆคุณจะทิ้งสาลี่แล้วไปแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไงอ่ะ ผมขอโทษนะ คุณอยากได้อะไรบอกผมสิ จะเอาเงินเท่าไหร่ 1 ล้าน 2 ล้าน หรือว่า 5 ล้านก็บอกผมมาเถอะ ฉันไม่รับเงิน ฉันไม่รับเงินอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าฉันอยากได้คุณ ไม่ได้อยากได้เงิน เข้าใจไหมคุณสิวัตร 5 ล้าน 5 ล้านแลกกับการจบทุกอย่าง แล้วคุณจะไม่ยุ่งกับผมหรือว่าทิชาอีก นี่คุณเห็นพรหมจารีของสาลี่ เป็นแค่สินค้าที่คุณจะใช้เงินฟาดเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นเหรอคะ เปล่า ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะสาลี่ แต่ผมแต่งงานกับคุณไม่ได้ ผมไม่ได้รักคุณ แต่สาลี่รักคุณนี่คะ รักมาก สาลี่เจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นคุณเข้าใกล้คุณทิชา แล้วนี่คุณยังจะมาแต่งงานให้สาลี่เห็นเต็มๆตาเขาอีก ใครจะไปทนได้ สาลี่ฟังนะ เรื่องระหว่างคุณกับผมมันเป็นอุบัติเหตุเราสองคนเมากันมาก คุณรับเงินกับผมแล้วก็ให้มันจบๆไปเถอะนะ ไม่ สาลี่รักคุณสาลี่ไม่ยอมเสียคุณไปให้ใครเป็นอันขาด ชายหนุ่มรู้สึกกลุ้มหนักคิดจะมาคุยตกลงกับสาลี่ด้วยดีแต่ ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย สาลี่เองนั้นก็คิดไม่ตกไม่รู้จะทำอย่างไรเมื่อกลับประเทศไทย การแต่งงานก็เตรียมขึ้นเธอจึงมาหาเขาที่กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกับทิชาอยู่ คุณจะแต่งงานกับคุณทิชาไม่ได้นะคะคุณศิวัตร อะไรอีกล่ะเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ ว่าผมแต่งงานกับคุณไม่ได้ผมไม่ได้รักคุณสาลี่ แต่ฉันท้องฉันท้องคุณได้ยินไหมคะ อะไรนะ ฉันท้องค่ะ นับจากวันที่เรามีอะไรกันตอนนี้ก็1 เดือนแล้วนะคะ มันเป็นไปได้ที่ สาลี่จะท้องกับคุณเพราะว่าสาลี่ไม่เคยนอนกับใคร ให้ตายเถอะ ทำไมคุณปล่อยให้ตัวเองท้องได้อะ ฉันจะไปรู้เหรอคะอยู่ๆฉันก็ท้องขึ้นมาฉันมีอะไรกับคุณแค่คนเดียวไม่ใช่ลูกคุณแล้วจะลูกใคร คุณจะใจร้ายให้ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกคนเดียวจริงๆน่ะเหรอคะสิวัตร ผมจะเลี้ยงลูกเองคุณคลอดแล้วคุณก็เอาลูกมาให้ผม จนป่านนี้แล้วคุณก็ยังไม่เห็นใจสาลี่สาลี่อุ้มท้องลูกคุณอยู่นะ ผมยืนยันว่าผมไม่ได้รักคุณถ้าคุณจะให้รับผิดชอบผมก็ยินดีส่งเสียเลี้ยงดูลูกทุกเดือน แต่จะให้ผมเลิกกับทิชาไปแต่งงานกับคุณผมทำไม่ได้ คุณมันเป็นผู้ชายใจร้ายใจร้ายที่สุดเลยคุณรู้ตัวไหม ทิชารู้จากสิวัตรว่าสาลี่ท้องเธอก็ตกใจมาก เขาท้องจริงๆนะเหรอคะสิวัตร ผมก็ไม่แน่ใจ แต่เขาบอกว่าเขาท้องแล้วเขาก็เอาผลตรวจมาให้ผมดูด้วย ถ้าอย่างนั้นเราก็พาเธอไปหาหมอเถอะค่ะ แล้วถ้าเกิดเขาท้องจริงๆขึ้นมาล่ะเราจะทำยังไงให้ผมยกเลิกการแต่งงานผมทำไม่ได้หรอกนะทิชาผมรักคุณ เราก็รับลูกของเขามาเลี้ยงเอาเป็นลูกของเราสิคะ ลูกเขาเขาจะให้เราเหรอ ทิชาจะเสนอให้เขา5 ล้านบาทแลกกับเด็กทารกคนนั้น ถ้าลูกของเขาไม่อยู่กับเราลูกของเขาก็จะสบายไม่แน่หรอกค่ะเขาอาจจะยอมรับข้อเสนอของเราง่ายๆก็ได้ ก็ได้จ้ะ ชายหนุ่มรู้สึกโล่งใจที่ทิชาไม่โกรธที่เขานอกใจเธอแถมผู้หญิงคนนั้นยังท้องเข้าซะอีก ทิชาเป็นคนอาสาพาสาลี่ไปหาหมอ ทำให้สาลี่รู้สึกเจ็บใจมาก ทำไมจะต้องไปอีก ก็ฉันบอกคุณสิวัตรแล้วไงว่าฉันท้อง เอกสารอะไรต่างๆฉันก็ให้ดูหมดแล้วนี่ ฉันไม่เชื่อผลการตรวจของเธอ นี่คุณจะหาว่าฉันโกหกอย่างนั้นเหรอ ฉันจะโกหกไปเพื่ออะไร ก็เพราะเธอต้องการที่จะให้สิวัตรยกเลิกการแต่งงานกับฉันไปอยู่กับเธอเพราะว่ามีลูกด้วยกันนะสิ ได้ไปตรวจก็ไปตรวจ ถ้าเห็นผลตรวจว่าฉันท้องจริงขึ้นมาแล้วก็ คุณจะต้องรับผิดชอบด้วย ซาลี่มาถึงห้องน้ำและหมอให้มาเอาฉี่ไปตรวจ เธอเครียดหนัก แล้วมีผู้หญิงท้องคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องน้ำทำให้เธอรู้สึกสนใจ เธอ ฉันขอซื้อฉี่เธอหน่อยได้ไหม จะคิดเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันจ่ายได้หมด อะไรนะ ซื้อฉี่เหรอ ใช่ ฉันจะให้เธอ 5,000 แลกกับฉี่1 กระปุก ตกลงไหม เอาสิ อุ๊ย ถ้าอยากได้ฉี่อีกแล้วก็มาบอกฉันได้เลยนะ ขายฉี่นิดเดียวได้ตั้ง 5,000 ดีกว่าฉี่ทิ้งในชักโครกเยอะเลย ฉันจะเอาไปทำไมทุกวันล่ะ เอาแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ซาลี่ยิ้มร้าย แน่นอนว่าเมื่อเอาไปให้หมอตรวจ ผลก็ออกมาว่าเธอท้องจริงๆ ทำให้ทิชาตกใจแทบช็อก เพราะไม่คิดมาก่อนว่าซาลี่จะปล่อยตัวให้ท้องขึ้นมาจริงๆ คราวนี้คุณจะยอมแพ้ได้หรือยังคุณทิชา ล้มเลิกการแต่งงานซะ ทำไมฉันจะต้องล้มเลิกงานแต่งงานของฉันด้วยล่ะ คุณจะใจร้ายให้เด็กเกิดมาแล้วไม่มีพ่อ คุณจะมองเห็นฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ลงคอเลยเหรอ ถ้าเธอไม่อยากเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ฉันเลี้ยงให้ก็ได้ ฉันไม่ไว้ใจ ใครจะไปไว้ใจให้คนอื่นมาเลี้ยงลูกตัวเอง ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเสียใจด้วย ฉันไม่มีวันล้มเลิกการแต่งงานที่ฉันอุตส่าห์เตรียมไว้แล้วเด็ดขาด ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับลูกคุณหนูตอนที่ 8 ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ